ครับผมสวัสดีครับ ครับผมนี่คือครอบครัวของอ้ายวิทย์พี่หญิงนะครับ ผม มีคนถามว่านะครับผม สงสัยสิบ่ได้แก่นะครับ มีคนถามผมว่าครอบครัวของอ้ายวิทย์ มีนำกันจักคนนะครับ ผมหนึ่งนะครับ ผมอ้ายวิทย์ นะครับ สองพี่หญิงนะครับ
ค่ะ
สามลูกสาวใหญ่นะครับ ผมพี่เชียนะครับ ผมพี่เชียเรียนอยู่ม.ไหน
ม.4ค่ะ
พี่เชียร์อยู่ม.4นะครับ ผมโรงเรียนยังครับ
คุณหารวิทยาศาสตร์
เรียนอยู่ในอำเภอนะครับ คุณอาญาสันอีกคนหนึ่งคือน้องชิวนะครับ ผมชิวนี่ครับชิว
อยู่มอะไร
ชิวอยู่ม.ไหนนี่
ม.2ค่ะ
อยู่ม.2เอาเปิดหน้าดูดิหน้าตาแต่ละคนนะครับ ผมสีบ่ค่อยเหมือนกันนี่นะครับ ผมนี่คือลูกสาวกลางนะครับ ผม ครับผมแต่ละคนหน้าตาที่เหมือนกันเดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ จอมยุ่งนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ผมฉี่อยู่ในคลิปจนมาที่เอิญตะลุ่งลุ่งลุ่งนะครับ ผมหลังจากที่เฮ็ดคลิปกับอ้ายวิทย์นะครับ ผมแทนแทนแทน นี่ไงครับ ตัวนี้จอมยุ่งนะครับ ผมตัวนี้ครับ ผมชื่ออะไรครับนี่ อันนี้ชื่อใบชานะครับ ผม อยู่ปไหนลูก อยู่ป.4ทำไมทำ5กันเหรอลูกป.4นะครับ ผมนี่คือจอมยุ่งนะครับ ตัวนี้ณเวลาในคลิปที่เอิญตะลุ่งลุ่งอย่างเดียวนะครับ ผม นี่แหละครับ บางคนอยากจะถามนะครับ ว่าครอบครัวของอ้ายวิทย์มีทั้งหมดกี่คนนะครับ ผมคือผมมีลูกทั้งหมด3นะครับ นะครับ ผมทำมาหากินในตลาดนัดนี่แหละครับกับพี่หญิงอยู่นี่โดนแล้วครับหน้ามา10 ปีนะครับ ผม10 ปีจนลูกใหญ่10 กว่าปีแล้วครับลูกผู้สาวสาวใหญ่ก็จักปีแล้วฮะ10อยู่ม.4นะครับ ผมก็15 16 ปีแล้วเนาะใหญ่เป็นสาวแล้วนะครับ ผมนี่ครับ ผมก็ติดค่ายการสงสัยนะครับ ผมว่าครอบครัวของอ้ายวิทย์กับพี่หญิงนี่มีนำกันกี่คนแล้วก็มีจักคนนะครับพอดีนี่บรรยากาศคือมาค้ามาขายนะครับ มาขายของอยู่ในตลาดนะครับ ผมก็เลยได้โอกาสมานี่ บอก FC เฮานะครับ ผมกับผู้ติดตามของอ้ายวิทย์กับพี่หญิงนะครับ ว่าครอบครัวมีไผน้ำแน่นะครับ ผมก็มีลูกสาวผู้นี้นะครับ ผมผู้กลางผู้ใหญ่นี่ครับผู้นี้แหละ ครับ ผมแล้วก็จอมกวนนะครับ คือตัวนี้นะครับนอนนี่นะครับ จอมเล่นเกมนะครับ ตัวนี้บ่เฮ็ดหยังครับพี่น้องกินอย่างเดียวนะครับ ผมนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะมาพูดให้พี่น้องเขาฟัง นะครับ ผมอย่าลืม ครับพี่น้องอย่าลืมติดตามช่อง YouTube ของอ้ายวิทย์พี่หญิงน้ำแน่นะครับ ผม เบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมกดกระดิ่งสุดยอดเลยครับ ถ้าผู้ใดกดกระดิ่งได้นะครับ เพราะว่า นะครับ ผมการแจ้งเตือนนะครับ ผมถ้ากดกระดิ่งนี่ก็มันจะแจ้งเตือนนะครับ ผมหลังจากที่อ้ายวิทย์กับพี่หญิงเฮ็ดคลิปลงไปนะครับ ผมมันจะแจ้งเตือนเฮาตลอดนะครับ ผมว่าอ้ายวิทย์เฮ็ดคลิปหยังในมื้อนี้นะครับ ผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ผม ผมกับอ้ายวิทย์นะครับ ผมขอฝากช่อง TikTok นะครับระหว่างตัวผมกับอ้ายวิทย์เนี่ยเนาะ กับพี่หญิงนะครับ ผมก็ฝากช่อง TikTok นะครับผมอ้ายวิทย์พี่หญิงน้ำแน่นะครับFacebook กับอ้ายวิทย์พี่หญิงคือกันครับผมแล้วก็เพจ Facebook เหมือนกันอ้ายวิทย์พี่หญิงนะครับ ผมอย่าลืมนะครับ ผมติดตามทั้ง ได้สามช่องทางเลยนะครับ ผมที่จะเป็น YouTube TikTok นะครับ Facebook นะครับหลายๆทางก็ติดตามกันได้ นะครับเห็นกันอยู่ใจกระทักทายทักกันได้นะครับ ผมบรอครับพี่หญิงจัดให้นะครับ ผม นะครับ ผมนี่ก็ขอฝากนะครับ ผมบอก FC มื้อนี้นะครับว่า ครอบครัวของผมทั้งหมดมี3คนนะครับ ผมก็ตามที่เห็นนี่นะครับก็หาอยู่หากินน้ำตลาดนะครับ โอเคนะครับแค่นี้คงจะเพียงแค่นี้นะครับ ผม บอกคร่าวๆนะครับ ผมเกี่ยวกับครอบครัวของผมนะครับก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปกับหัวรอกับกดไลค์กดแชร์น้ำเนี่ยกดหัวใจครับผมแบบแรกอย่าลืมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมอ้ายวิทย์กับพี่หญิงนะครับ ผมต้องลาพระจากไปแล้ว สำหรับวันนี้ครับเจอกันคลิปหน้า bye bye ครับผมนี่ครับครอบครัวของอ้ายวิทย์พี่หญิงนะครับผ
จำยุ่งเอาหัวลงนี่จำยุ่ง
มจำยุ่ง หัวลงเอ
จำยุ่งเลยมา